สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป สั้นๆนะครับ ให้ดู อะไรครับ ดูความ แดดนั้น สำคัญชะไหนกับ อ้อยนะครับ ความเจริญเติบโตกับอ้อยนะครับ เราก็มาดูกัน อันนี้คืออ้อย เหลืองสิงคโปร์โบราณครับ เนี่ยผมปลูกไว้3 เดือนนะครับนี่ครับ บริเวณนี้มันแดดมันไม่ค่อยถึงนะครับ ปลูกไว้10 กว่ากอ10 กอตายมั่งอะไรมั่งเนาะช่วงนั้นน้ำท่วม นี่ครับปลูกไว้3 เดือน3 เดือนครึ่ง3 เดือนกว่าๆแล้วครับ กับอีกบริเวณหนึ่งที่ว่า ผมก็ปลูกวันเดียวกันอะไรเหมือนกันหมดนะครับ แค่ว่า ตรงเนี้ยมันได้แดดดีกว่า แล้วก็น้ำมันไม่ท่วมครับ อายุอ้อยเท่ากันเลย แต่ว่า ดูสภาพ <laughs> มันต่างกันเยอะเลยนะครับ ผม กับอ้อย3 เดือนเหมือนกันนี่ครับ นี่ครับกอนี้ครับเป็น 2-3 กอทางเนี้ยเนี่ยทางเนี้ยบริเวณเนี้ย มันเป็นอ้อยปลูกวันเดียวกับที่ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้คืออ้อยเหลืองสิงคโปร์โบราณ อายุ3 เดือน ตรงนี้มันได้แดดได้แดดดี ก็จะแตกประมาณนี้ แต่ส่วนเมื่อถ่ายสักครู่นี้มันเป็นร่มไม้ครับมันเป็นร่มไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่อย่างนี้ครับผม มันบัง ก็ทำให้สภาพมันเป็นอย่างที่ ให้เห็นเมื่อสักครู่นะครับ อ้อย3 เดือนนะครับ ต้นได้แค่นั้น ดูเลยครับเพราะว่ามันเป็นร่มไม้บัง ก็ได้แดดบ้างเล็กๆน้อยๆครับเมื่อช่วงบ่ายๆก็ได้บ้าง แต่ช่วงเช้าช่วง สายๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้แดดนี่ครับ ต้น ปลูกไว้แล้วก็เหมือนจะไม่ได้กินนะครับ ดูแถมน้ำท่วมอีกแถวเนี้ยบริเวณนี้น้ำท่วม น้ำท่วม อ้อยเหมือนกันครับนี่ครับริมๆเนี่ยถ้าตรงไหนที่มันไม่ค่อยโดนแดดนะมันสภาพมันก็จะประมาณนี้ อันนี้อ้อยน้ำท่วมเมื่อผมขุดไว้แล้วทีนี้น้ำมันท่วมไม่ได้กบหลุมนะครับเอาวางท่อนพันไว้นะดินมันก็กบ พอน้ำมันท่วมหลุมเต็มหมดผมก็งัดขึ้นมา งัดขึ้นมาวางไว้ปากหลุมก่อนรอน้ำไม่แห้งก็ จับมันวางไว้อย่างเดิมนะครับก็งอกอย่างนี้ งอกอยู่ครับใช้เวลานานเพราะว่าน้ำมันแห้งมันก็เริ่มจะเร็ว อ้อยกับน้ำท่วม เป็นอะไรที่ ไม่กระเตื้องเลยครับสำหรับการเจริญเติบโตของมัน เพราะว่าน้ำท่วมแล้วมันจะไม่เจริญเติบโตไม่งอกครับมันชะงักงันอยู่งั้นนะครับ ถ้าปลูกในน้ำอ้อยเนี่ยใครมันถือว่ามันสู้น้ำได้แต่ว่าก็ระดับหนึ่งแค่ว่ามันพยุงตัวไม่ให้ตายนะครับแต่ว่า มันก็ ไม่โต นะครับเหลือง รากอากาศก็ออกเต็มหมดแล้วก็ ไอ้พออ้อยเนี่ย มันออกรากอากาศแล้วเนี่ยเราตัดมา ชำต่อเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้หรือว่า มันออกรากไปแล้วนะมันก็เลยไม่อยากออกรากอีกผมเอา อ้อยดำฮาวายตรงนั้นน้ำมันท่วม ผมก็มาตัดมาชำมันตรงนี้มันแตก ตาข้างเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ไปตัดแล้วมาบ่ม เสร็จ รากมันก็ไม่ออกเพราะว่ามันออกรากอากาศมาก่อนนะ ก็มาปลูกไว้บนแถวนี้ครับดูสภาพมัน ผมดูแล้วคงไม่รอดได้ก็ประมาณสัก2 ต้นปลูกไว้ประมาณ30ท่อนได้มั้ง แต่ที่จะรอดก็คงจะสองสามท่อนนะ เพราะว่าเนี่ยครับรากอากาศมันออกเต็มเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยแบบเนี้ย เพราะว่าน้ำท่วมรากอากาศมันออกแล้วก็ เราตัดมาชำมันก็ไม่ค่อยขึ้น โอกาสรอดแทบไม่มี เป็นอะไรที่ โอ้อ้อยดำไต้หวันนี่ปลูกอ้อยดำฮาวายนี่เป็นอ้อยที่ปลูก ค่อนข้างจะลำบากยากนะครับ สำหรับมือคนใจเย็นถึงจะปลูกได้ถ้าคนใจร้อนแล้วก็ว่า อารมณ์ขี้หงุดหงิดอะผมว่าก็ไม่น่าปลูกครับ ปลูกอ้อยชำอ้อยไว้ ยังไม่รดน้ำเลย พอร้อนก็ทำนู่นทำนี่ไปวันๆหนึ่งนะครับผม ก็ถ่ายให้ดูว่าแดดกับ อ้อยเนี่ยมัน สำคัญแค่ไหน ความชื้นอ้อยเนี่ย พูดถึงว่าอ้อยนะ ความชื้นมันอะ เราแค่รดน้ำมันช่วงไม่ให้ดินมันแห้งก็พอครับคืออาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสักครั้งหนึ่งก็ยังได้นะครับก็ยังได้อยู่ อาทิตย์หนึ่งสักสองถ้าน้ำมันแห้งนะ สัก2 วัน2 ครั้งต่อ1 อาทิตย์ผมว่ากำลังดีครับถ้าว่ารดเยอะมันก็ไม่ไหวแต่ช่วงนี้มันดินมันยังไม่แห้งผมก็ยังไม่รดได้ครับดินบริเวณนี้มัน อุ้มน้ำมันอมน้ำมากครับดินข้างล่างนี่ยังแฉะอยู่เลย แต่ดินแฉะเนี่ยก็ทำให้อ้อยไม่แตกเท่าไหร่ครับไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับดินที่ว่าแห้งๆแล้วเราไปปลูก มันก็พุ่งเร็วมาก ปลูกไว้ริมนู้นก็เหมือนกัน อ้อยตรงนี้มันที่ว่ามันผ่านน้ำท่วมมาได้เพราะว่ามันโตแล้วครับมันก็เลย ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่แตกกอนะครับ แต่กอน้อยมาก จนกว่าน้ำมันจะ ความชื้นในดินมันจะลดลงกว่านี้สักหน่อยนึง ก็ถ่ายให้ดูครับความ คือแดดกับอ้อยแล้วก็ แดดกับน้ำ อ้อยเนี่ยมันชอบความสมดุลนะครับความพอเหมาะพอดี ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป เช่น ไม่ชอบน้ำท่วมแฉะขังอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไม่ชอบแดดไม่ ชอบ ไม่ชอบร่มเงานะครับชอบแดด แดด 100% นั่นแหละอ้อยนะ ความชื้นกับแดด อาหารในดิน ทำให้อ้อยเจริญเติบโตส่วนเรื่องหวานเรื่องไม่หวานนี่มันก็อยู่กับอายุของอ้อย อายุของอ้อยอยู่กับ ธาตุอาหารในดิน นะครับ บางคนก็ใส่ เขาบอกว่าอยากให้อ้อยหวานก็ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อ้อยตัวหลังให้มันมีสูงๆอ่ะไม่รู้อะไรมั่งไปหาเอาดูนะครับ เพราะว่าทำให้อ้อยหวาน แต่ผมปลูก แบบจุลินทรีย์ปลูกแบบ ไม่ใช้เคมีครับใดๆ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ สิ่งที่ ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ใช้ ผลผลิตออกมาก็ได้ประมาณนึงไม่ถึงกับ 100% ได้สัก 60-70% ก็ อย่างนี้นะครับ คือเกษตรอินทรีย์ เกษตร ชีวภาพนะครับ ถ่ายสภาพแวดล้อมวันนี้ก็ถ่ายดูเล่นๆนะครับเพราะว่า มันก็ร้อนๆไปทำอะไรก็ไม่ได้แล้วช่วงนี้บนบ่าย มันร้อนแต่ช่วงที่ผมไปนั่งนั่นคือมันร่มมากครับอากาศเย็น แล้วก็เลยเห็นอ้อยมัน อายุ3 เดือน เท่ากันทำไมมันความเจริญเติบโตมันแตกต่างกันมากนะครับ อ้อย3 เดือนที่โดนแดดกับอ้อย3 เดือนที่อยู่ในร่มนะครับ ตรงเนี้ยมันอยู่ในร่ม แต่มันก็ได้น้ำเยอะเกิน มันเป็นที่ค่อนข้างลุ่มเพราะตรงนี้มันเป็นที่ต่ำเวลาฝนตกมาน้ำก็จะมาขังตรงนี้ แล้วก็มันก็ร่มไม่ค่อยได้แดดนะครับสภาพอ้อย3 เดือนกว่าก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับอ้อยสิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์นะครับมันจะงัน งักอะไรเงี้ย ก็ว่าจะ เอาออกก็สงสารมันก็ปล่อยไว้เงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะได้ผลผลิตไหมนะ มีอยู่10เดี๋ยวนับก่อนกี่กอ2 4 6 8 10 12 14 16 14 14หลุมที่จริงปลูกไว้20ครับแต่ว่ามันตายไป6ที่เหลือก็งองงแงงแงง มันยังไม่น่ารอดนะครับ อ้อย สิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์ก็มีนะครับท่อนพันธุ์สนใจ อยู่ด้านนอกที่ว่าผมไปถ่ายให้ที่ว่า ข้างนอกที่มันขึ้น นั่นแหละครับที่อายุอ้อยอยู่ข้างหลังผมไม่ได้ถ่าย ใครสนใจ ก็ ถามได้นะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก็ได้ครับว่า พันธุ์มันยังดีมีความสมบูรณ์เจริญเติบโตสมบูรณ์ดีกำลังหน้าขยาย ตาอ้อยกำลังเขียวนะครับ เพราะอ้อยมันอายุเพียง6เดือน6 เดือนเศษได้อีกที่ว่าอยู่ข้างหลังนั้นมันคือ3 เดือนกว่านะครับ ที่ว่าปลูกก่อนว่ามันก็ประมาณ6 เดือน6 เดือนหน่อยๆนี่ครับ ผมอ้อย นี่ครับผมอ้อยเหลืองสิงคโปร์ ผมก็มัดไว้หน่อยมันกันมันล้มนะอ้อยลำสวยครับลำ ค่อนข้างใหญ่นี่ครับไม่ได้แกะกาบ หรือว่ามันติดข้างถนนด้วยถ้าลอกออกไปแล้วขโมยมันก็ หวานกรอบมันเลย นี่ครับ เหลืองสิงคโปร์ สนใจท่อนพันธุ์ก็ทักก็ถามมานะครับผม เหลืองสิงคโปร์โบราณ ถ่ายแล้วนะครับวันนี้ก็ออกคลิปมาสักคลิปหนึ่ง พอได้มีคน ที่เขารอดูเราอาจจะมีสักคนก็ได้นะก็ ถ่ายให้ดู อ้อยนี้อ้อยโตเร็วครับเป็นอ้อยอวบน้ำนะครับ แต่ต้องปลูกให้มีความชื้นต้องมีให้โดนแดดนะครับ อ้อยเหลืองสิงคโปร์โบราณดูตาอ้อยครับตาเขา กำลังงอกนะครับนี่ครับ ตา นี่ถ้าใบบ่มไว้ 4-5 วันก็น่าจะรากจะออกดีแล้วครับ ครับเหลืองสิงคโปร์โบราณมันก็เริ่มเหลืองแล้วพอโดนแดดแกะ กาบไม่ได้แกะเองนะครับผมไม่ได้แกะก็เลย ไม่เหลืองเท่าไหร่ ครับผม สนใจก็ทักก็ถามกันได้นะครับผม สวัสดีครับ